สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง บีบี 289 นะคะ วันนี้บีจะพามาทำเมนู ต้มยำไข่ปลาหรือต้มแซ่บไข่ปลานะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ อันนี้น้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มะขามเปียก แล้วก็มะนาว แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา ข้าวคั่ว มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีพริกป่น แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็นี่เลยค่ะ ไข่ปลานะคะ บีจะใช้เป็นไข่ปลาดุกนะคะ ไข่ปลาดุก เอามาทำต้มยำ อร่อยแน่นอนค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ เราจะเอาไว้ใส่ตอนปิดท้ายนะคะ ต้มยำยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอมนะคะ ผักชีฝรั่ง ทำให้รสชาติของต้มยำเรานะคะ มีกลิ่นหอมมากขึ้น ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะหั่นข่า บางคนก็อาจจะหั่นเป็นแว่น หรือว่าแล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ อันนี้ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยหั่นตะไคร้เลยค่ะ ตะไคร้เนี่ยนะคะบีจะหั่นเป็นแนวเฉียงนะคะ หั่นเป็นแนวเฉียงไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครจะหั่นเป็นแบบท่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเราได้เลยค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกใบมะกรูดกันเลยนะคะ บางคนอาจจะใช้ฉีกนะ แต่ว่าบีจะใช้วิธีอย่างนี้ กรีดยาวค่ะ นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็มาหั่นหอมแดงกันเลยนะคะ แถวบ้านบีเรียกหอมแดงนะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวเลยนะคะ หั่นเป็นซีกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเมื่อเราหั่นข่าตะไคร้แล้วก็ฉีกใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมทำต้มยำกันเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ให้ครบเครื่องเนาะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย ไม่งั้นไข่ปลาของเราจะมีกลิ่นคาวเนาะ เราใส่อันนี้ไปก็คือจะได้ดับกลิ่นคาวของไข่ปลาเราด้วยนะคะ รสชาติของเราจะได้ออกมาแบบอร่อยหอมเครื่องสมุนไพรด้วยนะคะ เปิดเตากันเลยค่ะ เมื่อเราเปิดเตาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำเสร็จแล้วก็คือตามด้วยเครื่องสมุนไพรลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวบีจะรอให้น้ำเดือดนะคะ บีถึงจะใส่ไข่ปลาลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเกลือเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยหอมแดงเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะขามเปียกเลยค่ะ ของบีนี่บีจะใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีรสชาติ เปรี้ยวอมหวานนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวแบบกลมกล่อมไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไป อันนี้แล้วแต่คนนะคะ บางคนก็อาจจะใส่แค่มะนาวก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรของบีนี่บีใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำเดือดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ปลาลงไปเลยนะคะทุกคน ตามด้วยไข่ปลาเลยค่ะ ตอนใส่ลงไปแรกๆนะคะ เราจะไม่คนนะคะ เดี๋ยวไข่ปลาของเราจะ แตกกระจายนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่งให้ไข่ปลาเราสุกก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนไข่ปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่เป็นไงคะทุกคน คือแบบน่ากินมากเลยอะดูดิ เดี๋ยวบีจะปรุงรสเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาเลยนะคะ ข้าวคั่วเลยค่ะ พริกค่ะ ใส่ลงไปโลด ตามด้วย พริกนี่เลยพริกแห้ง สีสันเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ หน้าตาน่าทานมาก ไข่ปลาเราสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากัน กับรสชาตินะคะ เมนูนี้นะคะทำง่ายมาก เราไปซื้อไข่ปลานะคะ ตามตลาดมา เสร็จแล้วก็คือ เตรียมเครื่องเหมือนเครื่องต้มยำทั่วไปนะคะ ดูดิ น่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาแล้วก็ยกลงเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้มยำไข่ปลาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยและรับประทานกันเลยจ้า น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเมนูต้มยำไข่ปลาหรือต้มแซ่บไข่ปลาของบีนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ของบีก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ